โอเคก็สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ พี พี Auto Car กันอีกเช่นเคยครับผม ก็เคสนี้เป็นเคสของลูกค้าจัดจองไฟแนนซ์ไว้นะครับผม วันนี้เป็นวันนัดรับรถครับผม ก็ต้องพูดกันตรงๆเลยว่าไฟแนนซ์หรือจรวดครับผม จัดรวดเร็วทันใจมาก พี พี จัดให้ครับผม คันนี้เป็น Toyota Camry สองจุดสี่ วี ท็อปสุดในรุ่นนะครับผมปี สองพันเจ็ด ออโต้มือเดียวป้ายแดง ก็ระหว่างที่รอลูกค้ามารับรถตามฤกษ์นะครับผม เราก็จะให้ทีมช่างของเราเช็ดชงเบื้องต้นให้ครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าออกจาก พี พี Auto Car ไปต้องสวยหล่อทุกคันครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเรามารอดูหลังจากที่ลูกค้ามาเห็นรถจะเป็นยังไงครับผมจะชอบไม่ชอบอย่างไรครับผม เป็นไงบ้างครับพี่บริการดีไหมที่นี่
สุดยอด
สุดยอดโอเคครับพี่
รถแรกแจกแถม
ครับผม
เดี๋ยวทำเอาเปลี่ยนอะไรให้หมดใหม่แท้ด้วย
โอ้
โอ้โห
พีพีจัดให้ครับพี่
มีที่ไหนอ่ะ
ก็ขอบคุณมากครับที่พี่เชื่อใจมาออกรถกับทางเราครับผม
องค์กรประกันอะไรทำให้โอ้โห
โอเคครับพี่
เหลือครบ ครับผม
ใช้รถอย่างมีความสุขครับพี่ ขอบคุณครับ
ครับ
ก็คือวันนี้เรามา เอารถให้ลูกค้าตั้งแต่เช้าตรู่เลย
ครับพี่หลัง
ก็คือลูกค้าขอเป็นเรื่องงามยามดีนะ
ครับผม
ไปแล้วนะครับ
โอเคครับพี่หลัง
ก็
โอเคครับผมก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับ Toyota Camry สองจุดสี่ วี ท็อปสุดในรุ่นนะครับผม คันนี้เป็นปี สองพันเจ็ด ออโต้มือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับผมคันนี้ ก็เคสนี้เป็นเคสที่มาจัดไฟแนนซ์กับทางเรานะครับผม หนึ่งวันอนุมัติไฟแนนซ์หรือจรวดช่วยบอกกันหน่อยครับผม โอเค ก็ใช้รถอย่างมีความสุขนะครับผม มา พี พี Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจครับผม
ก็ไว้เจอกัน คราวต่อไป
โอเคครับพี่